สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอมนะคะ ในคลิปวิดีโอ haul เปิดถุงเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแอมไปช้อปปิ้งอะไรมาบ้างนะคะ ก็โอ้ยเลือดออกเลย มีดบาดแล้วก็ ไปกระแทกมันอีกนะ แรกนะคะก็ เป็นเหมือนกับทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะ จริงๆแอมซื้อร้านนี้มาตั้งแต่แอมทำแบบสีเทาที่มันเป็นเขียวๆอะ่ะ แล้วก็ ซื้อมาอีกนะคะ ก็จริงๆซื้อมา3ตัวตัวนี้นะคะ เพราะว่า ไม่อยากคือจริงๆอ่ะคือถ้าคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นว่าแอมผมแดงแล้วก็โคนดำซึ่ง คือจริงๆอ่ะผมแอมกัดสีมาครั้งหนึ่งแล้วผมมันก็เริ่มเสีย เพราะถ้าแล้วทีนี้ผมมันอ่อนมากใช่ไหมทีนี้พอผมดำผมจริงเราขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ เป็นโคนดำมาสักประมาณสัก3เซน4เซนแล้วว่าคือถ้าไม่ไปโกรกสีให้มันเท่ากันอีกอ่ะก็ คือไม่อยากผมแบบไปโกกที่มันเป็นสารเคมีอีกอะค่ะ มันรู้สึกว่ากลัวผมเสียก็เลยสั่งแบบเดิมมา เพราะอันเนี้ยมันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีตัวกัดผมอะตัวกัดผมเขาเรียกว่าอะไรนะไฮโดรเจนอะมันไม่มีไฮโดรเจนนะคะ ก็เลยสั่งซื้อมาอีกโดยที่แอมซื้อสีเทากับสีน้ำตาลเข้มมาผสมกันนะคะ หลอดสีเทาหมดไปแล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ทำแล้วสระไปได้3ครั้งแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ผมแบบสีเข้มๆบ้างก็ประมาณนี้นะคะ ราคาจริงๆเนี่ยมันอันนี้มัน250 ml เนี่ยมัน650 ตัวนี้มัน 300 ml เนี่ย380 แล้วก็พอดีเขาซื้อครบเดือนโปรโมชั่นเดือนที่แล้วเนี่ยซื้อครบ999 บาท จะ เหมือนจะได้เขาเรียกว่ามีสิทธิ์แลกซื้อไอ้ตัว 120 ml เนี่ยอีก1หลอดในราคา1บาท ก็เลยซื้อมาเป็น3หลอดแต่ว่าตอนนั้นใช้ผสมกันหมดไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ นี่เลยค่ะ Sephora กับ Bath and Body นะคะ เอาBath and Body ก่อนนะคะ จริงๆอ่ะวันนั้นแอมไปกับซัลลี่คือจริงๆจะไป Sephora ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาเจอน้องนัดน้องต้นอีกที่สยามอีกอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะคือแอมเนี่ยเห็นคนที่ให้ดูก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็จริงๆซื้ออย่างเดียวแหละค่ะ แล้วก็ใช้ไปแล้วด้วยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เทียนหอมของ Bath and Body นะคะ ใช้ไปแล้วแบบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ อันนี้แอมซื้อกลิ่น ยูคาลิปตัสมิ้นท์นะคะ กับกลิ่น cherry blossom ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แอมติดไว้ห้องน้องห้องลูกห้องออโต้โฟกัสนะคะ คือเขานอนด้วยกันอยู่นะโต้กลัวผีเขายังไม่แยกห้อง เขายังต้องนอนกับน้องอยู่ แล้วตัวนี้แอมไว้ห้องแอมเองนะคะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าแอมไม่ได้อินตอนแรกนะไม่ได้อินกับเทียนหอมเลย เพราะว่ารู้สึกว่า เฉยๆนะคะ แต่ว่าหลายๆคนที่ คือเห็นหลายๆคน คือเมืองนอกเนี่ยเห็นอยู่แล้วคือมันเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เขาจะจุดเทียนเขาจะซื้อเทียนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นยูทูบเบอร์ของคนไทยคือจริงๆเห็นคุณโชว์เห็นทีเคเห็นซาลี่อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็คือแบบเขาชอบนะเราก็ยังเฉยๆแต่ว่ามาสะดุดอยากใช้คือ น้องแก้วนะคะคือน้องแก้วเนี่ย ก็ไปซื้อ Bath and Body มาแล้วน้องแก้วก็บอกมันแพงแต่แบบคือแก้วก็กัดฟันซื้อแล้วก็แบบประมาณว่า คือชอบหอมมากเราก็เลยแบบเฮ้ยหอมหรือเปล่าวะหรือมันต้องแบบโอเคอะไรเงี้ยก็เลย ไปซื้อบ้างนะคะก็ให้สาลี่พาไปซื้อจริงๆคือแอมไม่รู้หรอกว่ามันแบบอยู่ที่ไหนบ้างเพราะว่าคืออย่างสมมติว่าเดินสยามเนี่ยนะคะแอมก็ ไม่ค่อยได้เดินนะก็วันนั้นก็ไป Sephora เสร็จก็ไป Bath and Body นะคะก็ไปเลือกมา2กลิ่นเขาก็มีโปรโมชั่น จริงๆมันราคา900นะ แต่ว่าซื้อ2มันจะเหลือ 1,500 อะไรประมาณเนี้ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้มันจะกลิ่นแบบหอมๆหน่อยคือลูกก็ชอบและที่สำคัญนะจะบอกให้นะเดี๋ยวเมาให้ฟัง คือแอมมาต้องบอกว่าแอมพอแอมซื้อมาปุ๊บแอมบอกลูกบอกว่า จริงๆเนี่ยถ้าพ่อคือบอกราคาลูกไปแล้วไงแล้วก็ บอกว่าถ้าเกิดพ่อถามเนี่ยให้บอกว่าซื้อมาราคา300อันละ300อะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวเขาจะว่าแบบอะไรแกแบบ ซื้อมาตั้ง 1,500 อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะก็จริงๆหอมนะเนี่ยคือจุดไปวันนั้นอะออกโต้คือเขาจุดห้องเขาแล้วก็ปกติจะจุดสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะมาดับใช่ไหมแต่วันนั้นแอมหลับ แล้วก็กลายเป็น5ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าคือลืมมาดับตอนเขาหลับไปแล้ว ก็เนี่ยเหลือประมาณนี้นะคะแล้วก็คือช่วงแรกเนี่ยเขาก็เล่นกันเมามันมากจนต้องบอกว่าโอ้โหออกโต้โฟกัสมันแบบแพงนะแต่ถามว่าอันนี้พูดจริงๆนะถามว่าหมดแล้วเนี่ยแอมจะซื้อต่อไหมแอมไม่ซื้อนะคะแอมก็คือรู้สึกมันดีแต่รู้สึกว่าแบบ นานๆทีได้แต่คือแบบหมดแล้วซื้อหมดแล้วซื้อคงไม่ใช่ feel แอมมานะคะประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวพูดต่อไปเลยกันก็วันนั้นไปเจอที่ Sephora นะคะก็เจอน้องต้นคือน้องต้นคนดูที่ชอบซื้อ ของมาฝากสาลี่นะคะน้องผู้ชายน่ารักดีนะคะก็สวัสดีนะคะน้องต้นน้องต้นคือแอมคิดว่ามันต้องเป็นผลพลอยได้จากที่ น้องต้นไปเจอสาลี่แล้วก็แบบเอาแบบนัดเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอดีเนี่ยน้องโอ้ดีใจมากเลยอ่ะ คือน้องต้นก็แบบจำเราได้ใช่ป่ะคือปกติเวลาวันนั้นแอมไปเนี่ยมีแต่คนจำสาลี่ได้คือแบบทักสาลี่แบบพี่สาลี่อะไรอย่างเงี้ยคือที่ไป Sephora นะแต่ว่าคือไม่มีใครรู้จักเขาเลยน่าสงสารอ่ะก็ น้องต้นก็เลยแบบว่าหยิบอันนี้ออกมาบอกว่าพี่แอมเลยแบบว่าคืออยากให้ลองใช้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆคือ น่าจะเอามาให้สาลี่หลายอัน สครับนะคะขัดหน้านะคะของนูโทจีน่านะคะเห็นเขาว่าดีน้องลิกก็ว่าดีแอมยังไม่เคยใช้นะคะก็วันนี้ได้มีโอกาสใช้แล้วขอบคุณมากๆนะคะที่เอามาให้ลองใช้นะคะ ส่วน ต่อไปนะคะที่ไปแล้วก็สาลี่วันนั้นสาลี่ก็ ให้อันนี้มา1อันนะคะก็เป็นพับของชิเชโดเนาะ นี่สาลี่บอกว่าพี่แอมมียังบอกเออยังไม่มีนะคะ ก็เลยเอาอันนี้ให้มาขอบคุณนะคะสาลี่นะอ่ะต่อไปก็ไปถึงซิฟอร่านะคะ จริงๆซิฟอร่าเนี่ย ถามจริงๆเลยแอมไม่มีอะไรในดวงใจเลยนะ แต่เห็นมันลด 20% แล้วก็แบบประมาณว่า ไปดูก่อน จริงๆคุยกับคุณเบนนะคุณเบนแบบตอมแบบว่าเชียร์กิเลสคือแบบคุณเบนไปช็อปบ่อยมากนะคะ จริงๆเชียร์คุณเบนให้ทำวิดีโออยู่แต่ว่าคุณเบนแบบ คืออัปเดตอะไรตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้แอมต้องขอบคุณคุณเบนมากนะคะเพราะจริงๆคือแอมแบบไม่ได้ตามข่าวเป็น YouTube ที่ไม่ได้แบบว่า อยู่ในกระแสอะไรเท่าไหร่เลยนะคือแอมก็ดูชาวบ้านเข้ามาอีกทีหนึ่งหรือคนอื่นบอกมาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะบอกว่า นี่เลยค่ะ วันนั้นไปแต่ว่า สาลี่เนี่ยวุ่นวือกับสิ่งนี้มากนะคะแล้วแอมไม่รู้จักเลยอีแกมโกอีมาร์กหน้าสุดยอดขั้นเทพใครๆก็แนะนำเนี่ยนะคะจริงๆอ่ะสาลี่เขาจะซื้อแล้วก็ซื้อดีไม่ซื้อดีเขาก็จะซื้อดีไม่ซื้อดีเพราะเขาก็มีมาร์กหน้าหลายอันแต่เขาอยากลองแล้วสาลี่ก็พูดบอกว่าพี่แอมใน YouTube ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าแบบมันดีที่สุดเลยนะตัวนี้เราก็เฉยๆแล้วก็เชียร์สาลี่เอาก็มีอยู่แล้วก็เยอะก็ยังไม่ต้องซื้อแต่ว่ามันลด 20% นะก็แบบเชียร์กันคือแบบเป็นตัวดำกับตัวขาวกันอยู่ว่าแบบจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เนี่ย จนสุดท้ายเนี่ยพอสาลี่ซื้อสาลี่ก็มาเชียร์แอมอยู่นั่นแหละแล้วพอดีน้องต้นก็พูดขึ้นมาอีกแบบพี่มันใช้ดีจริงๆนี่จุดประเด็นเราก็เลยแบบ มันจะมีสีดำสีขาวนะคะสีดำสำหรับแบบ ต้องการเรื่องริ้วรอยหรืออะไรประมาณนี้ส่วนแอมจำไม่ผิดนะสีขาวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสิวอุดตันอะไรเงี้ยแต่ว่าสีนี้จะเป็นเกี่ยวกับให้ความชุ่มชื้นของผิวคือช่วงนี้แอมมีปัญหาคือแอมรู้สึกว่าหน้าแอมแห้งเป็นบางช่วงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า คือมันหน้าแห้งอ่ะคือเราอาจจะอายุเยอะแล้วด้วยแล้วแอมก็คือช่วงนี้คือพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะมีช่วงก่อนคือดื่มน้ำน้อยมันก็อาจจะส่งผลแล้วเราก็อายุเยอะขึ้นด้วยก็เลยเอาตัวนี้มานะคะ ในราคาลดแล้วเหลือ 1,880 บาทจริงๆคือ ไม่ได้แบบอยู่ใน list เลยนะแล้วก็ไม่รู้จักด้วยนะคะก็มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะ สีฟ้าคือกล่องเขาก็สวยงามสวยสดงดงามมากนะคะแอมเห็นร้าน The Cosmetic เอามาขายแล้วนะในราคา 2,290 ราคาเต็มมัน 2,330 หรือ2หรือ 90อะไรนี่แหละแอมจำไม่ได้แอมใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะมันจะเย็นๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแอมแกะให้ดูอ้าว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมันก็จะเป็นกล่องกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ใหญ่ข้างนอกนะคะแต่ข้างในเนี่ยเล็กค่ะไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะคะ คือเดี๋ยวนะ โอ้ย เนี่ยค่ะเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะแล้วก็มี นี่ Hello Sexy อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีแผ่นบอกบลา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 มาไว้ให้ว่าอะไรแล้วก็มีกระปุกอยู่แบบนี้นะคะ กระปุกมันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ กี่กรัมเนี่ยกรัมนะคะก็มี50กรัมกระปุกหนักมากนะคะเป็นเหล็กๆแล้วก็ คือแพคเกจจิ้งอะสวยอลังการนึกถึงไอ้นี่เลยอะ ไอ้อะไรนะ ตาที่ Adventure อะนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีฝาปิดมาให้แบบนี้ แล้วเขาก็มีที่ตักแอมอีกอยู่อีกห้องหนึ่งไปแล้วนะคะ เนี่ยมีอย่างเงี้ย กลิ่นเป็นแบบว่าเหมือน กลิ่นเป็นแบบว่าเหมือน ถั่ว เหมือนถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นแบบ เหมือนเนยถั่วกลิ่นเหมือนเนยถั่วอะไรประมาณนี้จริงๆกลิ่นแบบเนยถั่วไม่รู้กลิ่นอื่นแบบสีอื่นเป็นกลิ่นอะไรแต่สีอย่างเงี้ยนะคะกลิ่นแบบเป็นเนยถั่วแล้วก็ ทาไปแอมพอกไปประมาณสัก20-30 นาทีเลยแหละคือแบบกลัวมันไม่ได้ผลอะไรเงี้ยคือแอมใช้แล้วรู้สึกว่าหน้านิ่มแต่ยังไม่ได้รู้สึกว่าที่เขาเคลมว่า ใช้แล้วรู้สึกแบบได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแต่รู้สึกว่าหน้านุ่มแต่ว่าเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวนะคะแล้วก็ คือแบบเสียดายอะไม่อยากใช้เยอะแต่ว่าช่วงแรกจริงๆคือเขาบอกว่าในนี้เขาเขียนว่าอาทิตย์หนึ่งให้พอกประมาณ2ครั้งนะคะก็ล้างไว้ทิ้งประมาณ 10-20 นาทีแล้วล้างออกก็เดี๋ยวแอมลองใช้ดูแต่ว่า ก็คือถ้ามันดีถึงความแบบแตกต่างมากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะซื้อมาใช้อีกหรือถ้าแบบ มันแบบเฉยๆคือดี step แบบดีเฉยๆไม่ได้ดีมากแบบก็อาจจะไม่ได้ซื้อมาใช้อีกนะคะเพราะมันก็ไม่ได้หาซื้อ มันก็แพงอ่ะนะประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยจะบอกว่าคือแอมไม่ได้ไล่เรียงนะคืออันเนี้ยแอมซื้อหลังสุดที่ไป Sephora จริงๆตอนแรกเนี่ยแอมซื้อตัวนี้มาก่อน Sephora เนี่ยซื้อตัวเนี้ยเป็นที่สุดท้ายที่สยามแต่ว่า เซตเนี้ยแอมซื้อที่ เซ็นทรัลเวิลด์คือแอมมาซื้อตัวนี้มาก่อนเป็น Laneige Sleeping Mask ตัวนี้ค่ะ Sleeping Pack แอมเคยใช้ไปแล้วครั้งคือกระปุกหนึ่งหมดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้ออีกนะคะก็เลยซื้อมาอีก จริงๆคือเหมือนเราซื้อมาแล้วแบบจำได้จารีก็บอกว่าพี่แอมซื้อตัวแกมโกมาสิจะได้ว่าเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจริงๆเราซื้อตัวนี้มาแล้วเราก็ไม่อยากซื้อตัวนี้ใช่ไหมแต่จารีก็แบบ เอ้ยมันแบบ โอเคนะมันแบบเหมือนเอามาแบบเปรียบเทียบด้วยเป็นยังไงเราก็เลย หรือจะซื้ออีกอันนึงไว้ทำวิดีโอด้วยเหมือนแบบเปรียบเทียบก็เลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนกันเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นให้คุณสมบัติให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะช่วยเติมเต็มน้ำ อะไรประมาณนี้นะแต่ตัวนี้มาร์คทั้งคืนได้นะคะไม่เหมือนกันตรงที่อันนั้นมาร์คทิ้งไว้อันนี้มาร์คทั้งคืนนะตัวนี้ก็จะเย็นๆเนื้อครีมก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้เหมือนอุ้ยเนี่ยค่ะเป็นประมาณนี้ ไปเร็วๆนะ ก็แต่ตัวนี้มันราคาลดแล้วเหลือ มันราคา 1,115 บาทลด 20% เหลือ 900 กว่าบาทนะคะ 80 ml ตัวนี้จะถูกกว่านะ อ่ะต่อไปนะคะที่ตัวนี้มาค่ะเป็น ของ Make Up Forever Step 1 นะคะเป็น Primer ที่มี2คุณสมบัติก็คือตัวนี้จะช่วยเป็น เติมน้ำให้ผิวอีกอันนึงก็คือทำให้แบบมันแบบเกลี่ยอะไรได้ smooth มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันขนาดทดลองค่ะ 15 ml ซึ่งขนาด จริงมัน 30 ml มัน 1,600 มั้งหรืออะไรเนี่ยแหละ อันนี้มัน 900 กว่าบาทนะเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ 2 สี แอมลองใช้ตัว High Rating ไปแล้วนะคะ แอมก็รู้สึกว่ามันโอเคนะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ก็ต้องลองใช้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าของ Make Up Forever แอมก็เคยใช้เบสสีม่วงกับสีเขียว แอมก็ชอบอยู่นะ แต่ว่า primer ยังไม่เคยใช้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะทำคือแอมมี primer เยอะ แอมเป็นคนที่ติด primer มาก คืออย่างวันนี้แอมก็สมมติว่าแบบเอาง่ายๆไปไหนใกล้ๆแอมก็ต้องใช้ primer แต่ว่าต้องคือแอมมี primer หลายอัน คือดูว่าไปใกล้ๆใช้อันไหน ไปแบบอยู่ทั้งวันต้องการความเนียบใช้อันไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้แอมจะมารีวิว primer อย่างเดียวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้อ่ะ ผ่านไปนะคะ แล้วก็ ซื้อตัวนี้มาค่ะ เป็นตัวสบู่ล้างฟองน้ำ Beauty Blender นะคะ คือเป็นตลับแบบนี้ราคา 650 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ใช้ไปแล้วค่ะ ล้างจะบอกว่ามันดีมากเลยนะ คือตอนแรกก็แบบว่า เฮ้ย มันจะแบบทั่วไปหรือเปล่าวะ คือแอมมีตอนนี้แอมมีฟองน้ำ Beauty Blender 2 อัน มีตัวSuper Mom อีก 1 อันนะคะ Beauty Blender 2 อันนะแอมซื้อมาคู่หนึ่ง แล้วใช้ตัวแรกเนี่ย ถ้าไปดูวิดีโอแอมเก่าเหอะเนี่ย แอมใช้มาประมาณ เอาง่ายๆปีกว่า เพิ่งจะเปลี่ยนมาใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณ 2 เดือน ซึ่งตัวเก่าเนี่ย แอมล้างยังไงเนี่ย คือมันเหมือนมันแข็งอะคือล้างยังไงตรงจุกตรง หัวแหลมๆของฟองน้ำเนี่ย มันไม่ออก มันเริ่มแบบเหมือนมันแข็งๆอะแล้วมันก็ ไม่ได้ขาวอะคือล้างยังไงมันก็จะมีฟองน้ำติด ไอตัวรองพื้นติดอยู่ ก็เลยเปลี่ยนอัน แล้วก็มันรู้สึกว่าฟองน้ำมันพอชุบน้ำมามันยังแข็งตรงปลายๆก็เลยเปลี่ยนนะคะ ก็แต่พอเอาอันนี้มาล้างอะ คือไอ้ที่แบบเก่าๆแบบเคลอะๆออกหมดเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับ ล้างบ่อยค่ะ มีไว้คือติดไว้ในห้องน้ำแล้วสมมติว่าพอเราจะใช้อีกวันหนึ่งก็จะไปล้างก่อน แบบใช้อันนี้ล้างแล้วก็มาใช้ คือแบบเหมือนล้างได้บ่อยขึ้น เพราะว่ามันแปลกตรงที่ว่าปกติแอมใช้แอมไม่ได้ใช้น้ำยาล้างฟองน้ำนะ แอมใช้ครีมอาบน้ำของลูก ยาสระผมของลูกของน้องคริสเนี่ยแหละ ของเด็กอะค่ะ ล้างไปเนี่ยบางทีล้างเยอะๆต้องล้างหลายน้ำเลยนะ แล้วฟองเนี่ยกว่าจะลื่นคือกว่าจะหมดใช่ไหมคือมันก็ยังมีอันเนี้ยนะ สมมติพอล้างไปบีบมันจะรู้สึกแบบ มันไม่ลื่น แล้วก็ล้างออก สมมติว่าล้างแล้วบีบน้ำออกหมดแล้วนะ เหมือนแบบบีบไม่มีสีของรองพื้นอะแดงๆหลุดออกมาแล้ว แต่พอถูไปอีก ก็มีอีก มันเหมือนกับมันยังไม่หมดทีเดียว มันก็มาถูอีก แล้วก็มาหมดอีก จนแบบสุดท้ายเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ย สักประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ย หมดและหมดจริง คราวนี้ก็คือฟองน้ำคุณจะแบบชมพูใหม่อีกค่ะ คือแบบเหมือนใหม่เลยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนี่นะคะ ที่ Sephora ตัวนี้นะ อ่ะ ก็ต้องปิดให้สนิทนิดนึงนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ย เราก็ไปได้แลกซื้อลิปสติกมาค่ะ ก็แอมก็เอาลิปสติกของ ที่เขาไปแลกอะค่ะ ลิปสติกแท่งเก่าราคา 500 กว่าบาทไปแลกที่ Sephora จะได้ Urban Decay เป็นแบบตัวนี้มาแอมยังไม่เคยมีลิปสติกของ Urban Decay นะตัวนี้ก็ ในราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราได้มาฟรีนะคะก็นี่แท่งแต่แท่งแบบเล็กมากอะแท่งจิ๋วหนึ่งอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ สีคือแอมไม่แน่ใจว่าสีเขาแบบคือเขาไม่ได้ให้เลือกมีสีเดียวเนี่ยค่ะ นี่ ออกแบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาแท่งเก่าไปแลกแอมน่าจะเอาเดี๋ยวนะ เอสเต้หรืออ๋อเอา Lancôme แท่งเก่าซึ่งแบบหมดอายุไปแล้วล่ะแต่ใช้แบบจนเหลือนิดเดียวแล้วนะคะแล้วก็ Sephora ก็จะมีซื้อลิปสติก1แท่งอะไรก็ได้ใน Sephora เนี่ยแล้วก็ จะไปแลก Marc Jacobs ได้แอมไปลองจริงๆตอนแรกอะแอมอยากได้ลิปแอมไม่เคยไปลองเล่นลิปของ Marc Jacobs เลยไม่เคยใช้พอไปลองชอบมากแต่แบบสะกดจิตตัวเองก็แบบ เฮ้ยไม่เอาแล้วลิปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะลดนะแต่ว่าก็ต้องตัดใจนะคะจริงๆอยากได้มากแล้วก็ได้ใช้ทดลองมาจริงๆคือเราไม่ได้ซื้อลิปสติกแต่ว่า อานิสงส์สาลี่ซื้อยาทาเล็บ2อัน ก็คือซื้อของเขาอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็จะได้ Marc Jacobs แบบแรกได้แอมก็เลยเอาสิทธิ์ของสาลี่มาซื้อเป็นแบบของตัวเองนะคะก็ได้อันนี้มา ก็เลยได้ Marc Jacobs มาอีก1แท่งนะคะเขาเป็นสี Kiss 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 Bang Kiss Kiss Bang Bang นะคะสีคล้ายๆกันแหละแต่ว่าสีคล้ายๆกับของ Urban Decay เลยดูดิ เนี่ย แท่งจิ๋วแต่ว่า ยังไม่ได้ใช้เลยอะแบบเสียดายแท่งมันจิ๋วจุบุจุบุอะไรเงี้ย นะคะก็ ชอบอะเดี๋ยวไม่แน่มีโอกาสอาจจะได้แบบซื้อลิปสติกของ Marc Jacobs มารุ่นนี้เพราะว่าคือแอมไปลองทาแล้วอะคือมันแบบ smooth มากแล้วแบบที่สำคัญคือแบบไม่น่าเชื่อพอมัน smooth แต่มันอยู่ติด พอออกมาแล้วอะคือแบบกินอะไรคือมันยังอยู่ติดปากเราอยู่เลยขนาดมันไม่ได้เป็นเนื้อ matte นะ แล้วมันก็แบบพอความ smooth มันหายไปมันก็จะเป็นแบบติดปากเหมือนกันอะไรเงี้ยชอบอะนะก็ ที่ Sephora หมดแล้วนะคะแล้วที่แอมสั่งมานะคะก็ จะเป็นอันนี้เลย เพิ่งได้ของมาเมื่อวานค่ะก็เดี๋ยวเอามา haul ให้ดูเลยนะคะก็ อันนี้สั่งไปกับสาลี่นะคะก็สั่งรวมกันเพราะว่าจะได้ หารค่าส่งกันเพราะค่าส่งน้ำหนักที่ส่งมาเนี่ยมันโลละ800ถ้าเราสั่งน้อยเขาก็คิดเรา800เราก็เลยสั่งหารกันนะคะต่อไปนะคะที่สั่งมากับสาลี่ด้วยกันนะคะก็จะเป็น ELF ตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกับ ไฮไลท์ที่ไม่มี shimmer เลยเป็นสีหูแดดจะหมดแล้วนะคะ ก็เป็นสี มีสีสีด้วยกันแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะยังไม่ได้ลองใช้เพิ่งซื้อเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ราคามันจำไม่ได้แล้วว่ากี่เหรียญ3เหรียญอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยแอมเห็นร้านที่เขาขายอยู่ประมาณ250 300อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ที่สั่งมาเป็นของ Drugstore ก็คือตัวแปรงของ ELF แบบนี้นะคะ แปรงเขียน liner gel อะ คืออยากลองใช้ที่มันเป็นแอมเห็นมันเขียน1เหรียญอะก็เลยแบบอยากลองมายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะของ LA นะคะ Girl ตัวนี้เป็น HD High Definition นะคะคอนซีลเลอร์แอมซื้อสี Creamy Beige มา ก็วันนี้ทาอยู่ แอมว่าสีคล้ายๆ มันออกแบบ undertone เหลืองนะสีเนี้ย คือแอมนึกว่ามันจะขาวกว่านี้แต่ว่าแอมว่าสีมันคล้ายๆ MAC NC คือมันไม่ได้ดูสว่างมากอะ่ะ คือมันดูเหมือนกลบใต้ตาแบบไม่ได้bright มาก แต่ก็คือสีคล้ายๆ NC 30อ่ะ สีใกล้เคียงกันมากสีเดียวกันเลยนะ อันนี้ถ้าใครอยากได้นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ2เหรียญหรือ3เหรียญนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ที่สั่งมา อ่ะ สั่งมาก่อน คือจริงๆอ่ะ แอมสั่ง Color Pop มาถึง Color Pop นะ อันนี้เดี๋ยวแอมไปรีวิวทีเดียวดีกว่า คือเอาแอมสั่ง Color Pop มาแล้วกันนะคะ อย่างนี้ มีสั่งร้านน้องลิกมาก่อนด้วยนะคะ ร้านน้องลิกสั่ง blush on มา แล้วก็เพิ่งได้ของมาเมื่อวานนี้ก็คือจะเป็นอีก10กว่าสี เดี๋ยวแอมจะไปรีวิว ในวิดีโอต่อไปแล้วกันนะคะ ไปรีวิวไป swatch สีให้ดู เอาเป็นว่า อันเนี้ย ข้ามไปนะคะ เอาเป็นว่าแอมจะบอกว่าแอมมี blush on ตอนนี้แค่2 blush on 2สี ลิปสติก3สี แล้วก็ ไฮไลท์2สีอายแชโดว์ทั้งหมด 16 สี เดี๋ยวเราค่อยมา swatch กันดูในรีวิว หน้านะคะ ในวิดีโอหน้าต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย